สวัสดีครับ วันนี้มาดูโจทย์ลำดับเรขาคณิตนะครับ จากหนังสือสสวทม.6 นะครับ ต้นตะการกู้เงินจากวิวัฒน์เพื่อเป็นค่าผ่าตัดของแม่จำนวน 200,000 บาท โดยมีกำหนดชำระหนี้ทั้งหมดในอีก 2 ปีข้างหน้า เป็นเงิน 300,000 บาท จงหาว่าดอกเบี้ยที่วิวัฒน์เรียกเก็บคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อปีเท่าใด ถ้าคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกปี และอัตราดอกเบี้ยดังกล่าวเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดไว้หรือไม่ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ยืมตามกฎหมายไม่เกินร้อยละ 15 ต่อปี มาวิเคราะห์โจทย์นะครับ เขาบอกว่ากู้เงินเป็นจำนวน 200,000 บาท นี่คือเงินที่กู้มา โดยมีกำหนดชำระหนี้ทั้งหมดในอีก 2 ปีข้างหน้า ก็คือเป็นเวลา 2 ปี และเป็นเงิน 300,000 บาท คือสิ่งที่เขาจ่ายคือ 300,000 และโจทย์ถามว่าดอกเบี้ยที่วิศวัตเก็บอัตราดอกเบี้ยเท่าใด ซึ่งทบต้นทุกปีนะครับ มาดูสูตรของดอกเบี้ยนะครับ ก็คือยอดที่ต้องจ่ายจะเท่ากับเงินต้นที่กู้มาคูณกับ 1 บวกกับอัตราดอกเบี้ย ยกกำลัง อันนี้ทบต้นทุกปี แสดงว่ายกกำลังปี นี่คือสูตรของดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งยอดที่ต้องจ่ายคือ 300,000 เงินต้นคือ 200,000 แล้วนี่ 1 บวกอัตราดอกเบี้ยคือจุดที่ถามใช่ไหม เราให้เป็น x ไปก่อน เราไม่รู้ ส่วนปีคือ 2 ปี ต่อมาครับ เอา 200,000 ไปหารนะครับ จะเป็นเศษ3ส่วน2วันนี้ก็จะได้ 1 บวก x ยกกำลัง 2เขียนเป็นจุดทศนิยมนะครับ ให้เพื่อสะดวก 1 บวก x ยกกำลัง 2 ก็เป็น square root นะครับ ถ้ายกกำลัง 2 เราต้องใส่บวกลบด้วยนะครับ square root แต่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นลบไม่ได้ ก็จะเหลือแค่เป็นบวกเท่านั้นนะครับ จะเป็น root 1.5 เท่ากับ 1 บวก x นะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่ต้องใช้คำนวณนะครับ คือเลขไม่สวยนั่นเอง รูท 1.5 มีค่าประมาณอยู่ที่ 1.22 กับ 1 บวก x เราก็จะได้ค่า x ออกมานะครับ เท่ากับ 1.22 ลบ 1 ก็จะได้ 0.22 แล้วโจทย์เขาถามต่อนะครับว่า อัตราดอกเบี้ยดังกล่าวเป็นไปตามกฎหมายกำหนดไว้หรือไม่ ซึ่งเขาบอกว่าไม่เกินร้อยละ 15 ต่อปี เขาบอกเป็นร้อยละ แสดงว่าต้องทำให้เป็นรูปเปอร์เซ็นต์ก่อน เราจะได้ว่า อัตราดอกเบี้ย ก็คือเอา 0.22 ไปคูณ 100 เราก็จะได้ร้อยละ มานะครับร้อยละ 22% โอเค ซึ่ง เกินกำหนดนะครับ เกิน กำหนด ครับ ข้อนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ